สวัสดีค่ะ พี่น้อง ก็มาพบมาพ้อกันกับสาวหม่องช่วงเช้าๆ ค่ะ 6 โมงนิดๆ ค่ะ ตะเว็นบ่ทันได้ขึ้นดอกพี่น้องค่ะ พอดีขี้ฝ้าบังค่ะ หอมแดงอีกจักหน่อยก็สิได้กู้แล้วล่ะ ไป เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งหอมแดง ดอกหอมแดงก็ยังมีอยู่เด้อค่ะ นี่ ดอกหอมแดงกำลังชูช่อขึ้นเต็ม ก็สิเป็นรุ่นสุดท้ายของดอกหอมแดงแล้วเด้อพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าหอมแดงก็สิลงหัวแล้วก็เก็บดอกออกให้เบิดค่ะ ถ้าบ่เก็บดอกเพิ่น เพิ่นก็สิบ่ลงหัวเนาะค่ะ เราก็ต้องเก็บดอกเพิ่นออกให้เบิด นี่ค่ะ ดอกหอมแดง ถ่ายช่วงเช้าๆ นี่บรรยากาศดีดี พุ้นน่ะ มื้อนี้สาวหม่องบ่มีเวลาเก็บพี่น้องค่ะ อาจสิเป็นมื้ออื่น แต่ว่าให้ดอกเพิ่นยาวกว่านี้จักหน่อยหนึ่ง ให้ดอกเพิ่นยาวจักหน่อย ก็สิเก็บไป ขายแน่ค่ะ ขายนำบ้านแน่ แล้วก็เก็บไว้ถ้ากินเจ้าของแน่ เอาไปซีลไว้นี่อยู่ได้เป็นเดือนกว่าเลยเด้อพี่น้อง อยู่ได้เป็นเดือน 2 เดือนพุ้นเด้อค่ะนี่ ดอกหอมแดงนี่ ของดีมีปีละครั้งค่ะ ที่ว่าช่วงฤดูหนาวเนาะค่ะ ดอกหอมแดง นี่ค่ะ ดอกหอมแดงเพิ่นสิหวานเป็นพิเศษ แล้วก็มีเอกลักษณ์เนาะค่ะ นี่ สาวหม่องมักกิน ลวกแจ่วป่นปลาทู ผัดใส่ตับ โอ้ กาฮ้อง ลวกใส่ตับใส่หยังกะ ผัด โอ้ ลวกใส่ตับว่าซั่นพี่น้อง ผัดใส่ตับ แซ่บค่ะ เอาไปซีลไว้ค่ะ มัดรวมๆ กัน แล้วก็เอาไปซีลไว้ ใส่กระดาษใสๆ กระดาษซีลนะคะ พลาสติกซีลนะคะ นี่ สาวหม่องเอิ้นกระดาษซีล แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ตามปกติ ช่องใส่ผักนี่ล่ะ ถ้าสาวหม่องเคยแล้วใส่ถุงแล้วก็มัดใส่ตู้เย็นไว้ซื่อๆ เพิ่นเสียค่ะ เพิ่นก็สิเน่า แต่ว่าถ้าเฮาเอาผักแบบมัดไว้ก่อน แล้วก็ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำ พอสะเด็ดน้ำแล้ว น้ำแห้งดีแล้ว เฮาก็ซีลไว้ค่ะ พอซีลไว้เอาไปใส่ตู้เย็น เพิ่นก็สดชื่นอยู่จั่งซี้ตลอดเลยค่ะ แม้กระทั่งเดือนกว่าเกือบ 2 เดือน เพิ่นก็สดชื่นอยู่จั่งซี้เด้อค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง เก็บไว้ถ้ากินโดนๆ กว่าเฮาสิปลูกได้ปีหนึ่ง ปลูกได้เทื่อหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นดอกหอม ไอ้ผักบัวเลยนั่น หอมเลยนั่น มันบ่แซ่บเท่าหอมแดงดอกพี่น้อง ดอกหอมแดงแซ่บสุดแล้วค่ะ นี่ ดอกไม้ตามฤดูกาลที่เราปลูกค่ะ เป็นดอกผักบัว ดอกหอมแดง นี่ล่ะ สาวหม่องก็มัก แซ่บ นี่ พุ้นน่ะ แนมไปจั่งสิเห็นวิวเถียงนา วิวกระท่อมแล้วก็ พี่น้อง นี่ เห็นดอกหอมแดงพร้อมเด้พุ้นน่ะ ดอกหอมแดงกำลังชูช่อคัก นี่ ดอกหอมแดงเห็นชัดเจนเลยค่ะ อีกจักหน่อยก็ได้กู้ดอก เดี๋ยวสิย่างพาไปเบิ่งบักม่วงต้นน้อยๆ นะคะ อันนี้สาวหม่องก็เอาเฟียงมาปกต้นยางนาแล้วพี่น้อง ช่วงฤดูแล้ง ต้นยางนาปลูกไว้ใส่เสียเห็ดค่ะ แต่บ่ทันได้เห็ดออกจักเทื่อ 3 ปีจะเข้าปีที่ 4 แล้วค่ะ เพราะว่าดินบ่ดี ดินตรงนี้เป็นดินดากค่ะ ดินสมอง ดินสมอง ดินขาวๆ นะพี่น้อง เอามาปลูกไว้ มันบ่ออกเห็ดละโงกดอกมั้ง คือจั่งใด เพราะว่ามันบ่แม่นดินทรายเนาะค่ะ ถ้าดินทรายนี่ออกอยู่ ถ้าดินเหนียวนี่ออกแต่เห็ดอื่น แต่ว่ามีเห็ดน้ำหมากออกแล้วล่ะ ดอกหนึ่งเห็นปีกายเนี่ยค่ะ เห็ดน้ำหมากไต่ต้นยางค่ะ เห็ดหน้าแดงน้อย เห็ดน้ำหมาก นี่ มาเบิ่งบักม่วงต้นนี้พี่น้อง บักม่วงน้ำดอกไม้สีทองเด้อค่ะ ดกดก เป็นดอกกระดกเด้อค่ะ พวงดอกกระยาว แต่ว่ากะสิบ่ติดหน่วยเบิดดอก สาวหม่องว่า สาวหม่องหดผักนำนี่ หดผักแล้วก็ฉีดน้ำใส่นำ เพิ่นก็เลยติดหน่วย ช่วงเป็นดอก สาวหม่องก็ ช่วงดอกบานนี่ สาวหม่องก็ฉีดน้ำใส่ค่ะ เพิ่นก็เลยมีหน่วยหลาย หน่วยดก ฟังเบิ่งเพิ่นสิติดให้หลายปานใด นี่ค่ะ หลายเติบอยู่ บักม่วงน้ำดอกไม้สีทอง สาวหม่องก็มักกินคือกัน นี่ค่ะ น้ำในสากะบกลงไปแล้ว แต่ว่ากะเลิกอยู่ค่ะ พอได้ใส่อยู่ในการเกษตร เพราะว่าขุดเลิก อันนี้บักม่วงไอ้พระมหาชนก ที่แรกเป็นสองช่อค่ะ สองช่อ สามช่อ ที่ว่าเพิ่นเป็นหน่วยก่อนเนี่ยค่ะนี่ บัดนี้พอแต่หนาวมาอีกเทื่อนึง ดอกเพิ่นมาอีกเลยค่ะ สงสัยปีนี้ฝนสิตกกระท่อนกระแท่นเด้อพี่น้อง ฝนมาสองรอบได้ในปีนี้ เพราะว่าบักม่วงเป็นสองถันแหม ถันหนึ่งหน่วยจะใหญ่แล้วแหมค่ะ เป็นดอกยาว หน่วยจะใหญ่ สังเกตได้กับต้นนี้ค่ะ อันนี้บักม่วงเขียวใหญ่ค่ะ นี่ พวกหมู่นี้เป็นช่อดอกยาวแล้วก็เป็นหน่วยแล้วเด้ค่ะ เป็นหน่วยติดเป็นหมากแล้ว บัดนี้พอหนาวออกมารอบนี้ มีดอกออกมาอีกค่ะ เป็นดอกรุ่นสอง นี่ ดอกรุ่นสอง แสดงว่าฝนสิมาสองรอบ ฝนใหญ่นะคะ พุ้นน่ะ ทีแรกสาวหม่องว่า อุ๊ย มันคือออกน้อยแท้บ่ บักม่วงเขียวใหญ่ปีกายนี่คือจั่งดกอยู่ บัดมาเบิ่ง โอ๊ย ออกอีกแล้วค่ะพุ้นน่ะ ออกรุ่นใหม่เด้อนะคะ บักม่วงออกบ่เสมอ เพราะบ่พร้อมกัน นี่ หมู่นี้ดอกน้อยๆ นี่ขึ้นมาแซวนี่ คือจั่งดอกลิ้นจี่คือกันพี่น้อง หมู่หนึ่งดอกบานสิเป็นหน่วยแล้ว อันหนึ่งกำลังอันนั้นอยู่ ฝนสิมาสองเทื่อ มื้อนี้ก็อากาศหนาวค่ะ กะหล่ำห่อ กำลังห่อ อันนี้บรอกโคลีค่ะ บรอกโคลีอีกจักหน่อยก็สิได้เก็บไปกินแล้ว รอให้เพิ่นใหญ่กว่านี้จักหน่อยก่อน กระเทียมก็อีกจักหน่อยก็สิได้กู้แล้วล่ะพี่น้อง บ่โดนดอก นี่ค่ะ ใบเริ่มเหลืองแล้ว เริ่มออกดอกแล้วค่ะ ถ้ากระเทียมเริ่มออกดอกแล้วก็ส่งสัญญาณการลงหัวแล้วค่ะ เฮาก็หดน้ำมื้อเว้นมื้อเด้อค่ะ กระเทียม ถ้าใบเริ่มเหลือง หดน้ำมื้อเว้นมื้อค่ะ สาวหม่องก็ปล่อยเลยค่ะ หญ้ารกกะซ่าง เพราะว่าเพิ่นแก่เกินเอาหญ้าแล้วพี่น้อง ถ้าเผื่อเอาหุ่นเพิ่น บัดนี้ฮากหญ้าก็สิไปพันต้นกระเทียม พันฮากกระเทียม เพิ่นก็สิหากินบ่ได้เต็มที่ หัวเพิ่นก็สิบ่ตรงเด้อค่ะ สาวหม่องก็เลยปล่อยเลย เพราะว่าหญ้ามันแฮงค่ะ เป็นดินเหนียว หญ้าแฮงอีหลีเด้อพี่น้อง เอาหุ่นก็ยากค่ะ บ่คือดินทราย เฮาหลก มันผุยเนาะ มันก็หลกง่าย อันนี้หลกยากค่ะ ดินเหนียว ถ้าหลกปุ๊บ มันก็ดึงต้นกระเทียมขึ้นมาพร้อมนะคะ เพราะว่าฮากกระเทียมกับฮากหญ้าเพิ่นพันกัน สาวหม่องก็บำรุงตั้งแต่ทีแรกพุ้นละ กระเทียมก็ได้กิน ก็ใหญ่เจริญเติบโตแล้วละ จนได้ออกดอกแล้วล่ะค่ะ หายห่วงบ่มีปัญหา เฮารอกู้อย่างเดียว อันนี้ใบกระเทียมเริ่มเหลืองเริ่มหยัง เฮาก็ใกล้สิได้กู้แล้วล่ะ กะคลิปนี้บ่มีหยังหลายค่ะ ก็มาถ่ายเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องได้เบิ่งกัน คิดฮอดพี่น้องค่ะ กะคลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ